โอเคนะครับ งานติดตั้งลงรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราติดตามรับชมนะครับ นี้ให้ดูนะครับ เป็นงานติดตั้งกระบอกฟิวส์นะครับ เก็บสายแบบนี้นะครับทำแท่นขึ้นมาแบบนี้ รัดสายด้วยกระดูกงูนะครับ เก็บงานด้วยท่อหดพร้อมกับ cable tie งานสวยเลยครับสำหรับ Toyota Revo นะฮะ4ประตูคันนี้ฮะ ส่วนอีกคันหนึ่ง Revo นะฮะอันนี้ 12 นิ้วครับ เดี๋ยวเรารับชมนะครับ ทำการเช็คเฟสลำโพงนะครับประตูหน้า โอเคครับ แล้วก็ tweeter นะครับทำการ damp ด้วยแผ่น damp นะครับ เดี๋ยวเราไปคลิปเดียวจบเลยนะฮะเช็คเฟสลำโพง ดูด้านหลังครับ นี่ฮะทำการ damp ด้วยแผ่น damp Data System นะครับ เลือกใช้ลำโพง tweeter นะครับทำ spacer แบบนี้ฮะหูช้างนะครับ เลือกใช้ Alpine นะครับ ตัวนี้เลือกใช้ 635 FT จากค่าย YSK ครับ ทำการตีตู้เปิดนะครับ ใส่ sub 10 นิ้วนะฮะ ไว้คู่ภายใต้แบรนด์ YSK ฮะ แม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ ส่วน sub bass นะครับทำหน้าที่ขับ sub ด้วย YSK เบอร์พันนะครับ แบบนี้ฮะ 1000D ฮะ ขอเร่งเสียงเลยครับ เปิดมาเลยฮะ เปิดมาเลย คราวนี้ลูกค้ามีจอ Android มาแล้ว ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band ฮะ power ที่ใช้ มี 2 ตัวในระบบนะครับ ตัวนี้เป็น4 Channel นะฮะ4แนวกาเทีย GT 460ทำหน้าที่ขับประตูทั้งหมด 4 บานนะครับ รวมถึง tweeter ด้วยนะฮะ ประตูหลังยังคงทำการ damp นะครับ ติดตั้ง spacer นะฮะ ติดตั้งลำโพง เข้าไปในตำแหน่งเดิมเลยนะฮะ มาดูด้านขวาประกอบเรียบร้อยแล้วจะไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ จะได้ยินแต่เสียงนะฮะ คันนี้เน้นเสียงดีนะฮะ ตู้พิงหลังเบาะ10 นิ้วนะฮะ ประกอบแล้วลงตำแหน่งเดิมฮะ ตู้เป็นตู้หุ้มพรมนะครับ ไม่ใช่หนังนะฮะ เน้นการเก็บเสียงการหยุดตัวที่ดีของลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงออกแบบมาให้เหมาะสมกับตัวลำโพงนะครับ เพราะฉะนั้นปริมาตรภายในตู้จะต้องแม่นยำนะฮะเพื่อให้ลำโพงทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ Data System เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ ที่ใช้ในการเก็บเสียงนะฮะ ทำให้เสียงนั้น แน่นหนานะครับ ไม่สั่นคลางนะฮะ ทวิตเตอร์ลงเต็มเบ้าเลยนะฮะแบบนี้ฮะ ดูประตูหน้ากันหน่อยครับ แบบนี้แบบนี้ฮะใครที่ชอบงานสวยเสียงดีนะครับ ลงตำแหน่งเดิมนะฮะแนะนำนะครับ งานติดตั้งชุดนี้เลยนะฮะ Toyota Revo 4 ประตูฮะ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับใครสนใจสไตล์นี้ครับ inbox มาได้เลยนะฮะสอบถามทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์และฝากติดตามทางช่องทาง TikTok และ YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ